หลังจากที่ติดตั้งระบบปุ่มสตาร์ทนะครับ เดินออกมาจากรถนะครับ รถล็อกอัตโนมัตินะครับ ปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ ปลดล็อกรถนะครับ กดปุ่มเสียงหรือเปิดฝาท้ายค้างไว้นะครับ สตาร์ทเครื่องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยกเลิกกดค้างไว้ครับ สตาร์ทเครื่องอัตโนมัติต้อง ดึงเบรกมือด้วยนะครับ แล้วก็ อยู่ในตำแหน่งล็อกรถนะครับ เกียร์ P อันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ธรรมดา ถ้าล็อกรถจากรีโมทนะครับ ระบบปลดล็อกอัตโนมัติจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดสตาร์ท เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กด ดับเครื่อง กดครั้งที่หนึ่งนะครับ กดครั้งที่สองนะครับ เป็นเปิด on นะครับ กดครั้งที่สามนะครับ ดับ อันนี้ก็สายไฟนะครับ ยังไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ เดินออกมานะครับ ล็อกนะครับ เดินเข้าไป ปลดล็อก ถ้าเราล็อกจากรีโมทนะครับ เดินเข้าไปมันจะไม่ปลดนะครับ ไม่ปลดล็อกนะครับ ต้องล็อกจาก ปลดจากรีโมทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ